ซื้อทองเก็บปีละ 1 บาท ผ่านไป 10 ปีได้กำไรกี่บาทกันนะ รู้ไหมคะว่าราคาทองปีที่แล้วเนี่ย 2565 เนี่ยค่ะอยู่ที่ 31,100 บาท ในขณะที่ราคาทองเมื่อ 10 ปีที่แล้วหรือ 2556 เนี่ยค่ะราคาทองอยู่ที่ 25,529 บาทค่ะ ซึ่งถ้าเราซื้อทองเก็บปีละ 1 บาททุกปีเลยเป็นเวลา 10 ปีค่ะ ปีที่ 10 เนี่ยเราจะได้กำไรถึง 88,476 บาท หรือคิดเป็น 38% ค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นจากปีซื้อเก็บปีละ 1 บาท เป็นซื้อเก็บปีละ 10 บาทเป็นไงคะ เราจะได้กำไรก็เป็น 10 เท่าไงคะ จาก 88,000 ก็จะเป็น 880,000 ค่ะ หรือถ้าเราซื้อทองเก็บปีละ 1 บาทเป็นเวลา 20 ปีค่ะ รู้ไหมคะว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่คะ ปีที่ 20 ค่ะ เราจะได้กำไรถึง 268,039 บาท หรือคิดเป็นประมาณ 72% ค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรามีความรู้ทางด้านการเงินอย่างถูกต้องและลงทุนให้ถูกจริตกับสิ่งที่เราชอบค่ะ เราจะสามารถทำให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยได้ค่ะ ซึ่งน่าเสียดายว่าวิชานี้เป็นวิชาที่โรงเรียนไม่เคยสอนค่ะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะมีความรู้ทางด้านการเงิน เพื่อนำไปสอนลูกวันนี้ครูเก๋มีคอร์สดีๆค่ะ ชื่อคอร์สว่าคัมภีร์การเงิน สร้างลูกเป็นเศรษฐี 100 ล้านวิชาที่โรงเรียนไม่ได้สอนค่ะ ซึ่งคอร์สเนี่ยค่ะจะสอนทั้งพื้นฐานทางด้านการเงิน รวมถึงวิธีการนำเงินไปต่อยอดเพื่อทำให้งอกเงย และรวมถึงทัศนคติเกี่ยวกับการเงินที่ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าใครสนใจคอร์สนี้เนี่ยทัก inbox มาได้เลยนะคะ แล้วฝากกดติดตามครูเก๋ MoneyMOM ไว้ด้วยนะคะ